สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับค่ำคืนของวันที่ สิบสี่ นะครับเดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่รอติดตามนะครับแนวทางรัฐบาลไทยรวมถึงแนวทางเลขธูปที่ผมไปจุดขอพร นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะเพราะว่างวดก่อนล่าสุดนั้นมา ห้าหนึ่งห้า นะครับงวดนี้ก็รอลุ้นก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวจะตัด ตัดต่อคลิปนะครับแล้วก็จะลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมนะครับรวมถึงแนวทางเลขเด่นตารางรัฐบาลไทยด้วยนะครับพี่ๆส่วนแนวทางของวันค่ำคืนนี้ก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของเบาดองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับหรือว่าท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับผม ไอ ดี ไลน์ นะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้ของเรามาแค่สายรูดในลาวสามัคคีเนาะแล้วก็ตัวเด่นลาวสามัคคีนะครับ เมื่อคืนนี้ หลุดไปหนึ่งรอบนะครับ ลาวสามัคคีนะครับผมให้สองกับแปดนะครับผลที่ออก สองศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง นะครับพี่พี่อืมมาสองศูนย์ให้เราก็ไม่ได้นะครับเนาะไปออกยังไงสองศูนย์นะครับ ส่วนเลขแปดเนี่ยเขาไปอยู่หน้านะครับไปอยู่ผลหน้าอีกตัวหนึ่งเนาะ น่าเสียดายนะครับมาแค่เด่นสองนะครับพี่ตัวเจาะไม่มาเนาะใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่ง สองนะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip ให้สามกับเจ็ดผลที่ออกหก เจ็ด เก้ากับสี่ หกนะครับ หก เจ็ด เก้าเน้นเจ็ด แปดออกเจ็ด เก้านะครับอืมนะครับ ใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เจ็ด เก้านะครับมาสายรูดนะครับส่วนลาว vip หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกนะครับสอง ศูนย์ แปดกับ สอง สองนะครับพี่พี่ รอบนี้หลุดไปนะครับเนาะหลักสองก็ให้อยู่นะครับแต่ก็ออกสอง สองเนาะออกเลขเบิ้ลนะครับ เบิ้ลมาสองรอบเลยเมื่อคืนนี้ ก็ต้องขอโทษสายเจาะด้วยนะครับสำหรับแนวทางสามลาวรอบดึก ส่วนแนวทางของวันนี้ นะครับ ขอให้ปังๆเฮงๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะ ปากกาอาจจะไม่ชัดนะครับต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวจบคลิปนี้เนาะเดี๋ยวผมไปทำงานเดี๋ยวผมไปซื้อนะครับพี่เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าปากกาอาจจะชัดขึ้นแต่ว่าคลิปนี้ ปากกาอาจจะไม่ชัดนะครับต้องขอโทษนะครับ รอบแรกลาวสามัคคีให้เก้ากับห้านะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับสามตัวให้ไปที่เก้า ห้าหนึ่งนะครับผม ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับ ลาวสามัคคี vip ได้เลขแปดแล้วก็เลขสี่นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่ ก็จะเป็นในที่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ แปดเจ็ด แปดหก แปดเก้านะครับสามตัวนะครับแปดสี่ เจ็ดนะครับผม อย่างที่บอกนะครับปากกาอาจจะไม่ชัดนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมแวะซื้อปากกานะครับ สี่เจ็ด สี่เก้า แปดเจ็ด นะครับ ส่วนลาว vip นะครับพี่ๆลาว vip ลาว vip ผมได้เลขสามแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่ เลขสามนะครับผม สามศูนย์ สามสอง สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปดนะครับ สามตัว เจ็ดสามศูนย์นะครับ ครับผมแนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับชื่นชอบในรอบไหนลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมค่ำคืนนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้งสามรอบนะครับพี่ๆขอบคุณพี่ๆอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ